สวัสดีครับ 181 วันสงครามยูเครน การปะทะก็มีอย่างต่อเนื่อง รัสเซียก็ยังยิงปืนใหญ่ถล่มหมู่บ้านตามเคย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในสงครามยูเครนนะครับ ก็คือปฏิกิริยาของเพื่อนบ้านของยูเครน บางคนนี่นิ่งเฉย บางคนนี่ช่วยเหลือบ้าง บางคนก็ช่วยเหลือแบบเต็มที่ มันขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคน ประเทศที่เคยเป็นสหภาพโซเวียต แล้วก็กลุ่มวอร์ซอแพคนะครับ มีบทบาทในการส่งอาวุธให้กับยูเครน เพราะว่าพื้นฐานอาวุธเนี่ยเหมือนกันกับยูเครน ประเทศที่เราได้ยินบ่อยๆในการช่วยเหลือยูเครนก็คือสโลวาเกียนะครับ ประเทศอย่างสโลวาเกียแยกตัวออกจากเช็ก ในสมัยก่อนนี้เช็กโกสโลวาเกียก็อยู่ภายใต้สนธิสัญญาวอร์ซอไม่ได้เป็นสหภาพโซเวียตนะครับด้วยความเป็นกลุ่มคนเล็กๆ สโลวาเกียผ่านความเจ็บช้ำมามากมายกว่าจะเป็นประเทศนี้ขึ้นมาได้ ปัจจุบันสโลวาเกียเป็นสมาชิกของสหภาพยุโรป แล้วก็ยังเป็นสมาชิกของ NATO ด้วย สถานภาพนี้ค่อนข้างดีนะครับ พอเกิดสงครามยูเครนนะครับ สโลวาเกียในฐานะเพื่อนบ้านก็ช่วยรับผู้อพยพ ส่วนทางด้านการทหาร สโลวาเกียก็ช่วยตามอัตภาพด้วยความที่มีอาวุธของโซเวียต สโลวาเกียจึงช่วยยูเครนนี่หลายอย่าง ตอนแรกยูเครนอยากได้ mig-29 ก็มาเล็ง mig-29 ของสโลวาเกียนี่แหละครับ ล่าสุดสโลวาเกียจะส่ง IFV หรือว่า Infantry Fighting Vehicle เป็นยานเกราะต่อสู้ทหารราบ 30 คันนะครับ ไปให้กับยูเครนแลกกับรถถังเลปเพิร์ด 2A4 15 คันจากเยอรมัน นับว่าคุ้มค่าทีเดียวในครั้งนี้ ก่อนหน้านี้สโลวาเกียประกาศพร้อมส่ง mig-29 11 ลำให้กับยูเครนนะครับ หากว่าได้เครื่องบินใหม่มาทดแทน ซึ่งสโลวาเกียอยากได้ F-16 สโลวาเกียต้องทำแบบนั้นนะครับ มีข้อแลกเปลี่ยน เพราะว่าเป็นประเทศเล็ก ผลประโยชน์ของชาตินี่สำคัญกว่านะครับ ส่วนสถานการณ์ในวันที่ 181 ของสงครามยูเครนนะครับ รัสเซียก็ยังโจมตีด้วยปืนใหญ่และก็ทางอากาศในซาปอริเซีย ซึ่งการโจมตีใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์นะครับ หลายฝ่ายก็ยังกังวลกับเรื่องนี้ มีประชาชนได้รับบาดเจ็บอย่างน้อยไป 4 คน ต่อมานะครับ ยูเครนนี่สั่งระงับการจัดงานวันประกาศอิสรภาพจากโซเวียต ในวันที่ 24 สิงหาคมในที่สาธารณะ เพราะเกรงว่าจะถูกโจมตีจากรัสเซียนะครับต่อมาสถานทูตสหรัฐอเมริกาเตือนว่ารัสเซียกำลังวางแผนที่จะโจมตีโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ซึ่งบางแหล่งข่าวนี้บอกว่ารัสเซียจะกลับมาโจมตีกรุงเคียฟนี้อีกครั้งทำให้มีการอพยพคนบางส่วนออกไปแล้วนะครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของสงครามยูเครนในวันที่ 181 รัสเซียก็ยังรุกคืบได้ไม่มากนัก ซึ่งเราก็ต้องติดตามเรื่องราวนี้ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าที่แน่ๆ 6 เดือนแล้วหรือว่าครึ่งปีแล้วกับสงครามยูเครนมันก็บอกรัสเซียได้ดีว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นนะครับ